ยายก็สิมารอบนี้ ยายก็สิได้เมือแกงอยู่ตัวนี้ ใหญ่ๆ ไปกินข้าวแล้วยายก็คืนมาหาอีกรอบหนึ่ง เช้าของมื้อนี้มาสองรอบกับนี่ล่ะพี่น้อง ยายสิขวมน้ำไปเก็บอันเบิ่งหั้น ไปส่องเบิ่งหั้นก่อน มันเคยมีหม่องหั้น บาดเทื่อได้ดอกหนุ่มเมือแกง ตื่มกัน เอาเมือให้หลานนำ เพราะว่าเขาไปหว่านข้าว แต่เขาบ่มีแนวกินก็เลย ยายก็สิมาหาไปเขากินนำ โอ้ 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 น้ำเพียงหัวเข่าพี่น้อง ยายข้ามน้ำมา มาหาเบิ่ง โอ้ คุ้มค่าในการข้ามบ่น้อ มีเห็ดบ่น้อ โอ้ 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 อันคลองน้ำก็บ่เลิกปานใดดอก บ่เกินหัวเข่า ว่าหม่องดอนนี่มันอยู่กลางเคิ่ง ยายไปเบิ่งก่อนว่ามันมีบ่ มันคือทรงบ่มีแท้พี่น้อง ขาดทุนซะบ่น้องบัดนี้เนาะ ยายอยู่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี บ้านยายมันอยู่ย้อนๆมาทางสังคอม บ้านยายมักสิไปอำเภอสังคอมหลายกว่าอำเภอบ้านดุง เพราะว่ามันไกล 5 กิโล ต่อไปหั้นก็สิเป็นอำเภอเพ็ญ เอ้า คือบ่มีเห็ดจักดอก เอาหาไปเบิ่งก่อน โอ้ย เห็นอยู่พี่น้อง เห็นอยู่ เห็นอยู่ โอ้ย คุ้มค่าลุยน้ำมาอยู่ดอก พี่ดอกนึงน่ะ โอ้ย เกือบน้ำท่วมเพิ่นเนาะ นี่ น่าอร่อย น่าอร่อย วันนี้บ่ได้หาขึ้นมานำ มีแต่ดอกน้อยได้หาขึ้นมานำ ปาดออกก่อน มันก็ได้เห็ดสองดอก อุ๊ย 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 คุ้มค่ากับการลุยน้ำมาอยู่ ได้สามดอกกับนี่แล้ว ดอกเฒ่าดอกนี้ก็สิเอาซะก่อน สิเอามาให้เพื่อนบ้านเฮ็ดเสื้อ เฮ็ดเสื้อปลูกเห็ดอยู่ อันหลังบ้านเพิ่น เพราะว่าฝากเพิ่น ฝากเพิ่นเลี้ยงหลานไว้ถ่ายายมาเก็บเห็ด ยายก็เลย เพิ่นเลยว่าเอา ได้เห็ดเฒ่าเอามาให้เด้อสิ เอามาเฮ็ดเสื้อเพิ่น โอ้ย ดอกนี้ยังหนุ่มๆอยู่พี่น้อง แดงๆ โอ้ย ดอกใหญ่คักเลยแน่ ยายก็สิมารอบนี้ ยายก็สิได้เมือแกงอยู่ตัวนี้ มีสองดอกแล้ว ดอกหนึ่งเฒ่า ดอกหนึ่งหนุ่ม พ้อดอกหนุ่มอีกดอกหนึ่ง พอได้แกงอยู่ดอก ดอกใหญ่ๆ หลายดอกเติบอยู่ ก็สิพอถ้วยแล้วได้ คันแกงก็ได้ มาได้กลางดอนนี่ยายก็ได้เห็ดซ้ำนี่ล่ะ ได้เกือบ 10 ดอกพุ้นแล้วนี่ ขึ้นของเก่าบัดนี้ ข้ามน้ำคือเก่า ข้ามน้ำขึ้นไปหารถคือเก่า แล้วก็สิไปดอนนาหั้นซะก่อน ยังสองสามดอนบ่ทันได้เข้าอยู่ ลุ้นเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดบ่เช้านี่ มารอบสองนี่ยายสิได้เห็ดพอตาบ่ เมื่อมันเก็บรอบแรกเมือเบิดแล้ว บ่เบิดดอกเห็ดอันนี้ มันบ่ค่อยเห็น เพราะว่ามันมืด มันอันเป็นดำๆ จากที่ไปลุยน้ำ ลุยข้ามมาแล้วก็มา ยายก็เข้ามาในดอนนี่ ในป่านี่ว่าซั่นเถาะไป ป่านี่ก็อยู่ในนายายเนาะ โอ้ย ยายก็มาพ้อดอกเห็ดดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่เพอเวอร์พะว่าพี่น้องเอ้ย หนูซ่อนเด้ เออ เอาดอกนี่ เออ ดอกนี้พอแกงได้อยู่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ โอ้ย ยายสิเอาเมือให้อัน เพื่อนบ้านเฮ็ดอัน เฮ็ดเสื้อก่อน อันฝากหลานเพิ่นนำเพิ่นไว้ เอาของฝากมาให้เพิ่นนำก่อน เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเอาเห็ดเฒ่ามาให้เพิ่นนำ ยายก็เลยสิเอาเมือซะก่อน ของยายนี่ พอแล้วล่ะของยาย นี่ น้องเอ้ย จะมันหลายมันเหลือ จะมันบ่มาเบิ่งคักแน่ยายก็ได้ มักออกอยู่นำเหง้าหูลิง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ปาดทิโท ปาดทิโท ฝ่ามือหนึ่งก็บ่แม่น เออ ยายสิเอาไว้กับนี่ล่ะ เอาเมือเป็นบางส่วน ที่หาดอกมันจะเต็มตาอีกแล้ว ที่จังได๋ อุ้ย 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 ก็เป็นบ่มาเบิ่งคักเนาะ พุ้นน่ะ เฒ่าถิ่มในป่านั่นหลายโพด เออ ก็อย่า แกงได้อยู่ดอก แน่ เฮ้ย ดอกเฒ่ากับดอกบักใหญ่ เห็นดอกเดียว พุ้นน่ะ ให้เพื่อนบ้านเฮ็ดเสื่อดอก ค่าฝากหลานเพิ่น เขามา มาพะ ยายก็มาเห็นดอกเฒ่า โอ้ย มันเฒ่าแล้วพี่น้อง บ่เอาบ่ได้แล้ว ยายบ่เอาซั่นดอก มันก็ฟังคลอง โค้งหน้ายาย พี้ดอกหนึ่ง ดอกบ่ใหญ่เลาะนี่ ดินบ่ดีปานใด มันเป็นสั้นๆ จะมาเฮ็ดให้เพื่อนบ้านเฮ็ดเสื่อซะดอก โอ้ย เอาเมือดอกเดียว แบ่งดอกหนึ่งเอาไว้กับนี่ โอ้โห โอ้โห ตกคลองซะเนาะยาย สรุปผลงานของยาย มื้อนี้ยายก็ลุยน้ำไปเก็บเห็ดก็ได้สี่ห้าดอก มาเทิงดอกหนุ่มดอกเฒ่า แล้วก็มาเอาอยู่ดอนเทิงกับดอนใต้นี่แด่ มารอบสอง ได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เทิงกะตา ดอกเฒ่าดอกหนุ่ม เดี๋ยวเอาเมือให้เพื่อนบ้านเฮ็ดเสื่อไว้หลังบ้านเพิ่นก่อน เพิ่นตกปลูกต้นแคไปหั่นหลายๆ ว่าเขาได้ดอกเฒ่าเอามาให้เด้อ สิมาเฮ็ดเสื่อใส่ต้นแคว่าซั่น ยายก็เลยสิเอามาให้เพิ่น ให้เพิ่นเลี้ยงหลานไว้ถ่า อยู่เฮือนใกล้กัน ออกมาก็สิได้กินนำกันหั่นล่ะ ซุมอยู่ป่ายายก็เอาไว้หลายอยู่ ยายถิ่มไว้หลายอยู่ป่าก็เอามาบ่เบิดดอก กะตาแล้วยายน้อยโพด มึงในดอกเห็ดดอกเดียวก็เต็มตาแล้ว โอ้ เคิ่งตาแล้วมึงเนี่ย สามสี่ดอกนี่เต็มตาเด้อพี่น้อง ที่ยายจ่งไว้ในป่าพุ้น จ่งไว้หลายเป็นเคิ่งสอบพุ้นแล้ว คันแม่นใส่กระสอบมื้อนี้ ที่ถ่ายบ่ให้เห็นกับห้องนั้น มันอยู่ลับๆ ยายก็เมือก่อนบัดนี้